ครับสวัสดีครับ วันนี้พาเข้าสวนไผ่ครับดูการเจริญเติบโตของไผ่ แปลงนี้ปลูกเบอร์2ครับเบอร์2แล้วก็ เบอร์9เป็นแปลงขยายพันธุ์ครับ ผ่านมา1ฝน ครับการเจริญเติบโต ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้คือเขาได้เจริญเติบโตได้เต็มที่แล้ว ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาว ปกติของไผ่หน้าหนาวเนี่ย เข้าพอหมดฝนเนี่ยเขาจะไม่ออกหน่อแล้ว พอเข้านานพอช่วงหนาวเนี่ยคือเขาจะไม่ออกหน่อเขาจะสะสมอาหารนะสะสมอาหารเขาจะไปเลี้ยงลำครับเลี้ยงลำแล้วก็เลี้ยงลำที่แก่แล้วแล้วก็ จะออกหน่ออีกทีก็ต้นฝนปีหน้าครับ แต่พันธุ์เนี้ย มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาเป็นพันธุ์เบาพันธุ์ทวายเนาะออกหน่อง่าย ถ้าให้น้ำให้ปุ๋ย ถึงครับให้น้ำให้ปุ๋ยถึง ในช่วง ที่เขาหลังจากที่เขาสะสมอาหารเสร็จเนี่ย หรือไม่ถ้าเราให้ตอนเนี้ยเนี่ยครับ เขาก็จะออกหน่อเลยครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยหนักๆเนี่ยคือน้องเขาจะไม่ทนครับผมน้องเขาจะออกหน่อให้ทันทีเลยครับ เป็นข้อดีของไผ่พันธุ์นี้เนาะที่ทำหน่อนอกฤดูได้ ครับถึงหน้าหนาวถ้าเราอาบน้ำเยอะๆเนี่ยถึงแม้จะหน่อยังไม่เยอะแต่ว่า ก็มีพอให้ได้กินพอให้ได้สับครับ วันนี้พามา ดูไผ่แปลงนี้เนาะ ครับผมอายุ10เดือน ครับ10เดือนเนี่ยคือทำหน่อทำได้แล้ว ครับ